สวัสดีทักทายจ้าเพื่อนๆ ช่อง Pratheep เด้อค่ะ Pratheep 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 ยูทูบค่ะ เพิ่นกำลังสร้างพระใหญ่จ้ะพี่น้อง ญาติโยมผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธา เชิญได้เด้อค่ะ วัดป่าโนนยอสันติสุข ตำบลหนองหว้าค่ะ อำเภอกุมภวา จังหวัดอุดรธานีค่ะ เพิ่นจะสร้างพระหน้าตัก 16 เมตร สูงเท่าใด สูง 16 เมตรจ้าพี่น้อง มื้อนี้บรรดาญาติโยมทางบ้านชาวบ้านเพิ่นนี่ล่ะมาซอย เพิ่นก็ขาดปัจจุปัจจัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธาอยากร่วมสร้างนำเพิ่นก็เชิญได้เด้อค่ะ ที่วัดป่าสันติสุขบ้านโนนยอค่ะ ตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลนำกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นกำลังสร้าง เดี๋ยวนี้กำลังประกอบค่ะ ประกอบฐานเพิ่นอยู่ค่ะ ประกอบวันนี้พรุ่งนี้น่าจะเทฐานก่อนค่ะ เทวันจริงๆ ก็น่าจะประมาณวันที่ 2 มีนาเด้อค่ะ ไผว่างก็มาร่วมทำบุญนำกันเด้อค่ะ หล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ